สวัสดีครับนะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับนะกับในช่องทาง YouTube นะครับโอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะ ผมโอนะครับประจำอยู่ที่สาขา Ford Auto Gallery นะฮะสาขาจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้นะฮะก็มีรถ กระบะสี่ประตูนะครับในรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ เกียร์หก สปีดนะครับสำหรับรุ่นนี้ ให้กำลังแรงม้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเลยทีเดียวนะฮะก็ก่อนที่จะไปดูรถนะครับฝาก กดติดตามนะครับกดแชร์ในช่องทาง YouTube นะครับ โอฟอร์ดปทุมนะฮะโอเคครับนะก็ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับ ด้านหน้านะครับตัว นี้ก็คือเรามีการอัปเกรดนะครับ เป็นกระจังหน้าชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับนะฮะแต่ส่วนตัวกระจังเนี่ยก็จะเป็นตัวตะแกรงนะครับ พร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็ จะมีตัวอักษรคิริกนะฮะอะคริลิกให้นะครับเป็นคำว่า Ranger ในตัวหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะมีตัวไฟ C ตัวนี้มาให้นะครับ นะฮะ แล้วก็ส่วนด้านล่างมันจะเป็น ตัวกันกระแทกนะครับที่เป็นสีบรอนซ์นะฮะ รุ่นนี้ไฟตัดหมอกนะครับมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ส่วนด้านฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นสกรูปทรงเตี้ยนะครับสีน้ำเงินตัดดำด้าน ซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะฮะพร้อมกับตัว ล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับเป็นหกก้านนะฮะแล้วก็ยางที่ให้เป็นยาง AT วัน นะฮะ หรือว่า AT หนึ่ง ก็คือเป็นยางของ Monster นะฮะ ตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะครับ อ่า เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะ สีดำเงานะครับแล้วก็ มือเปิดประตูขนาดใหญ่นะฮะเป็นสีดำเงาพร้อมตัวเบ้ารองนะครับ มีตาคำว่า Ranger ให้เป็นตัวดำด้านนะครับกันเล็บนะฮะ ส่วนด้านในรถ นะครับสำหรับรุ่น XLT ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับมาแล้วจากโรงงานนะฮะ ในรุ่น XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีระบบเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ เป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะครับหรือที่เรียกว่า อี เอส พี นะครับ แล้วก็ตัวระบบลอมเพิ่มเข้ามานะเป็นระบบหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของป้องกันการรถพลิกคว่ำนะฮะ ที่สำคัญนะตัวพวงมาลัย นะครับของรถ Ford เนี่ยทุกรุ่นเลยนะจะเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้านะครับ อี พี เอส นะฮะ ควบคุมง่ายครับนะฮะแล้วก็เกาะถนนนะครับ น้ำหนัก ไม่หนักมือนะครับนะฮะ ปรับตามสภาพพื้นถนนหรือสภาพความเร็วของรถเรานั่นเองนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เราใส่ sport bar นะครับ เป็นตัวเดียวกับของตัว Wildtrak นะฮะ ดูสวยนะฮะ เป็นสีดำเงาตัดส้ม ซุ้มล้อหลังนะฮะ แล้วก็ส่วนมาด้านหลังก็จะเป็นชุดครอบไฟท้ายพร้อม กันรอยที่เปิดฝาท้ายแบบมีดาบนะฮะ กันชนหลังชุดนี้เป็นตัวเหล็กนะฮะ เป็นของแฮมเมอร์นะครับ พร้อมกับตัวหูลากจูง นะครับ สองตำแหน่ง โชว์ไฟนิดนึงนะฮะ อ่า ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ที่บริเวณตัวกันชนเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟถอย เออไฟส่องป้ายนะฮะ ทะเบียน โอเค มาดูด้านอีกฝั่งหนึ่งของรถนะครับ ซุ้มล้อหลังนะฮะ เว้า ฝาถังน้ำมัน สำหรับรุ่นนี้ก็ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ที่รองรับตัว บี ยี่สิบ เพิ่มเข้ามานะครับ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ อันนี้รถฟอร์ดเรารองรับ อันนี้คือเป็นรุ่น กระบะสี่ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะฮะ ให้แรงบิดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ โอเค ก็ เพิ่มเติมนิดนึงครับ สำหรับรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองการประหยัดน้ำมันนี่นะครับ ให้ถึงอยู่ สิบสี่ นะฮะ สิบสี่ กิโลได้ครับ ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบทุก ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนะฮะ เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะครับ หรือจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ในรุ่น Open Cab นะฮะ หรือจะเป็นตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวเตี้ย นะฮะ หรือจะเป็นตัว Standard ก็มีครับนะฮะ ครับก็ฝากกดติดตามนะฮะในช่องทาง YouTube นะครับ โอ ฟอร์ด ปทุมนะฮะ หรือโทรมาปรึกษานะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะฮะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับ ย้ำนะฮะ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ สนใจนะฮะ สามารถ โอนเงินผ่านนะฮะ บัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม